เครื่องดื่มผสมกาเฟอีน Rockstar โดยบริษัทซันโทรี่ เป๊ปซี่โค เบเวอเรจ ประเทศไทย จำกัด ปล่อยเซอร์ไพรส์ต่อเนื่อง ยกขบวนสร้างความสนุกในกิจกรรม Rockstar Recharge Bangkok เทศกาลดนตรีกลางแจ้ง ครั้งยิ่งใหญ่กลางสยามสแควร์ ชูคอนเซปต์ไม่หมดใจ ยังไงก็ไปต่อได้ สนับสนุนการรีชาร์จพลังใจ ให้พร้อมเดินหน้าท้าชนทุกกิจกรรมของวัยมันส์ พร้อมฉลองเปิดตัว 3 พรีเซนเตอร์ขวัญใจคนรุ่นใหม่ โจอี้บอย ติช่า กันทิชา และวงทิลลี่เบิร์ด ในฐานะไอคอนแห่งยุค ตัวแทนของคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อความฝันในสไตล์ Work Hard Play Harder อย่างเป็นทางการ พร้อมประกาศเดินหน้าจัดกิจกรรมส่งมอบประสบการณ์ทางดนตรีในรูปแบบที่แตกต่าง เพื่อแจกจ่ายรอยยิ้มและความสุขให้แฟนผลิตภัณฑ์ Rockstar ได้แฮปปี้ฟินกันยาวๆทั่วประเทศ
Rockstar เนี่ยก็เป็น Energy Drink นะแล้วก็เป็นแบรนด์ระดับโลกนะครับแล้วก็ เราเอามาที่เมืองไทยนี้เพื่อที่จะตอบโจทย์ของลูกค้าที่เป็น ในส่วนของลูกค้าที่เป็น modern นะครับมันจะตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของ Physical ด้วยนะครับแล้วก็ตอบโจทย์หลักๆเลยก็จะเป็นเรื่องของ Emotional คือมันเป็นการช่วย เป็นจุด recharge เป็นเติมพลังให้กับคนที่มีความฝันคนที่มี passion โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะครับมีความฝันมี passion หลายๆอันนะไม่ได้มีแค่อันเดียวนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่เป็น product ที่เราทำมาเพื่อที่จะช่วยจุดประกายนะครับช่วย recharge แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้คนทุกๆคนที่มีความฝันทำตามความฝันของตัวเองครับผมจริงๆแล้วมันเป็นคอนเซปต์ที่ตรงกับความรู้สึกของ คนไทยนะจริงๆคนทั่วโลกแหละนะครับมากๆเพราะว่าด้วยสถานการณ์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะโควิดไม่ว่าจะภาวะเศรษฐกิจหรืออะไรชีวิตมันอาจจะยากแต่ว่าเราอ่ะต้องการที่จะ เหมือนกับ motivate นะครับให้ทุกๆคนเนี่ยตามความฝันของตัวเองอย่ายอมแพ้นะครับ Rockstar เป็นแค่ตัวที่จะเข้ามาช่วยนะครับช่วยกระตุ้นช่วย support ช่วยเป็นกำลังใจทำให้ทุกคนเนี่ยไม่ยอมแพ้แล้วก็ทำตามความฝันของตัวเองได้ครับผมก็คงจะหาพรีเซนเตอร์ที่เหมาะกับตัว attitude ทัศนคติแล้วก็ตัวตนของแบรนด์ Rockstar ได้ชัดกว่านี้ไม่ได้นะครับจริงๆแล้ว ต้องการจะสื่อว่าคนที่มีความฝันนะครับโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่มีความฝันทำตามความฝันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเพลงร็อกหรือร้องเพลงร็อกหรืออะไรอย่างเดียวแต่ทางพรีเซนเตอร์ทุกๆท่านที่เราเชิญมาเพื่อที่จะ represent Rockstar ของเราเนี่ยต่างคนต่างที่มีความฝันเป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่ทุกคนทำตามความฝันแล้วก็สามารถประสบความสำเร็จในความฝันของตัวเองได้ครับ
ดีใจครับ เป็นเกียรติมากๆ เพราะว่า การได้เป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยในแบรนด์แบบนี้เนี่ยเรารู้สึกเราดีมากๆ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆ เพราะว่า เหมือนเป็นหน้าเป็นตาเหมือนกันให้กับวงการนะครับ แล้วเราก็ขอบคุณมากๆครับที่เลือกพวกเรานะครับ
เกียรติมากครับเพราะว่าตัวเองในส่วนนอกจากการเป็นนักร้องแล้วตัวเองเล่นกีฬา ตอนที่เราแข่งมอเตอร์ไซค์คือหมวกกันน็อกหรือว่าเสื้อผ้ามันมีโลโก้ของ Rockstar ซึ่งเป็นแบรนด์ระดับโลก ปะอยู่บนมอเตอร์ไซค์ที่เราแข่งบนหมวกกันน็อกที่เราใส่อะไรอย่างเงี้ยคือมันมีความผูกพันกับโลโก้และก็แบรนด์อันนี้มาตั้งนานแล้ว แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่มีโอกาสได้มาร่วมงานกับทางแบรนด์ Rockstar ของเมืองไทยจริงๆ ตื่นเต้นมากๆครับ
เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ คือ ทางทุกๆท่านก็ได้แชร์นะความฝันของตัวเองนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคน จริงๆ ในส่วนของกิจกรรมเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนี่อาจจะเป็นครั้งแรกๆเนาะแต่ว่าจะมีอีกต่อเนื่องเรื่อยๆ เราจะเน้นให้มันผ่านทาง music ผ่านทางดนตรีนะครับแล้วก็ผ่านทางการทำการตลาดแบบ real time คือเราจะไปแบรนด์ของเรามัน represent คำว่า recharge เนาะเติมพลังให้ใช่ไหมครับ ก็จะไปตามจุด recharge หรือ moment recharge ต่างๆ ทั้งในกรุงเทพและในต่างจังหวัดด้วยครับก็รอพบกันครับ
ก็ ฝากลองชิมเลยครับ น่าจะเป็นครั้งแรกของพวกเราเหมือนกันที่มีโอกาสได้ชิมจริงๆ จะเห็นแต่โลโก้มาตั้งนานแล้ว อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยแบบว้าว รสชาติดีมากๆ แล้วก็ มันส่งพลังอย่างที่เหมือนพวกเราตั้งใจเอาไว้ ลองหาชิมดูเลยครับ รับประกันความอร่อย
ว่าเป็น Energy Drink นะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่า หมดไฟ หมดแรง หมดใจอะไรอย่างนี้ เชื่อว่าอันนี้นอกจากว่าจะเติมแรงกาย แล้วก็จะเติมแรงใจให้ทุกคนที่ได้ดื่มด้วยครับ ก็ฝาก Rockstar ด้วยครับ